สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวสีแดงทุกคนใครเห็นข่าวนี้บ้างคะข่าวที่ว่าที่แคนดิเดตนายกพรรคส้มนะคะออกมาบอกสโลแกนใหม่ก่อนหน้านี้บอกว่ามีเราไม่มีเทาใช่ไหมคะตอนนี้เป็นเปลี่ยนนายกไม่พอต้องเปลี่ยนประเทศ พรรคนี้ชอบทำอะไรใหญ่นะคะชอบทำโฆษณาชวนเชื่อชอบคอนเทนต์ชอบแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมแบบนี้ค่ะสิบสี่ล้านเสียงที่เลือกพวกคุณมาเขาต้องการเปลี่ยนประเทศแต่ตอนนี้ได้แค่เปลี่ยนข้างค่ะ และฟ้าอยากจะบอกว่าก่อนหน้านี้ที่พรรคแดงทำรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสาย ไม่รู้ voter ส้มหรือเปล่าออกมาด่าบอกว่าภาษีกูภาษีกูเอาภาษีกูไปอุ้มคนกรุงเทพแล้วตอนนี้มอโต้ จี พี ที่รัฐบาลอนุมัติงบให้ สามจุดเก้า พันล้านผูกพันสัญญาห้าปีจัดที่จังหวัดเดียวแบบนี้ ภาษีกูไหมคะ หรือภาษีมึงถึงเอาไปให้จังหวัดเดียวได้แล้วจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศได้อะไรคะแล้วรถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายสุดท้ายตอนนี้นะคะค่าโดยสารโคตรแพง เกือบร้อยกว่าแต่ไม่มีใครบ่นเลย ทุกคนอมอะไรอยู่ล่ะคะ แกล้งตายกันหมดล่ะคะ ก่อนเลือกตั้งปีสองห้าหกหกฟ้าเชียร์พรรคส้มนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ติดตามฟ้ามานานไปดูช่องฟ้าได้เลยฟ้าทำคลิปเชียร์ส้มค่ะ แต่ฟ้ามาเปลี่ยนใจตอนจะตอนจะเลือกตั้งแล้วแบบไม่กี่วันที่คุณโรมออกมาด่าท่านชัชชาติเพราะว่าฟ้าอยู่กรุงเทพฟ้าเชียร์ท่านชัชชาติ ฟ้าก็เลยรู้สึกว่ามันแปลกๆและก่อนวันเลือกตั้งพรรคส้มออกมาด่าแดงอย่างหนักฟ้าเปลี่ยนใจวันนั้นทันทีเลยกลับมาเลือกแดงสองใบ เกือบจะเลือกส้มแล้วค่ะแต่ไหวตัวทัน เราชื่นชมในอุดมการณ์คุณนะ แต่มาวันนี้ฟ้าไม่เชื่อแบบนั้นแล้วค่ะ และก่อนที่พวกคุณจะโหวตให้น้ำเงินทั้ง voter ทั้งนักวิชาการ ทั้งสื่อเตือนพวกคุณจนนาทีสุดท้ายแต่พวกคุณก็ไม่ฟัง พวกคุณบอกว่าเลือกน้ำเงินดีกว่าแดง หาข้ออ้างสารพัดเขาไม่มาหมอบเขาไม่มาขอคะแนน ถ้าเลือกเขาเดี๋ยวนายกลุงตู่จะกลับมาอะไรก็ไม่รู้สร้างเงื่อนไขหลอกตัวเองสะกดจิตตัวเอง สุดท้ายผู้นำจิตวิญญาณออกมาบอกว่าสิ่งที่ทำทั้งหมดมันคือ Grand Compromise ฟ้าอยากถามค่ะว่าสิ่งที่ทำเนี่ยจะเรียกว่า Grand Compromise ได้ยังไงคะการฮั้วสวการเอาที่ดินเขากระโดงการย้ายข้าราชการเกือบร้อยตำแหน่ง อันนี้คือ Grand Compromise เหรอคะนี่ฟ้ายังไม่พูดถึงเรื่องอ่าข้อขัดแย้งที่ชายแดนนะ นี่คือ Grand Compromise เหรอต้องย้ำหลายๆรอบนะคะก่อนหน้านี้เขาออกนโยบายจะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองถ้าแก้ไม่ได้ก็จะยกเลิกสุดท้ายแล้วเป็นยังไงคะลบออกจากเว็บ เด็กๆที่ออกมาเป็นฐานเสียงหลายคนติดคุกหลายคนลี้ภัยบางคนตายในคุกเพราะอดข้าวจนตาย พวกคุณเคยไปดูแลเด็กๆคนนี้ไหมคะสุดท้ายแล้วออกมาบอกสื่อว่าไม่รู้จักเด็ก เนี่ยค่ะสิ่งที่พวกคุณทำ มันคือการเล่นใหญ่ แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยเป็นแค่โฆษณาชวนเชื่อ พวกคุณได้อภิสิทธิ์สสคุ้มครองโดยไม่ต้องติดคุก แต่เด็กๆเสียทั้งอนาคตไม่ได้เรียนหนังสือหลายคนต้องลี้ภัยแต่ลูกหลานพวกคุณเองพวกคุณสอนให้รักชาติรักสถาบัน ส่งเสริมให้เล่นกีฬา ส่งเสริมให้เรียนต่อต่างประเทศ แต่ลูกคนอื่น พวกคุณปลุกปั่นให้ออกมาต่อต้านเจ้า เนี่ยค่ะ สิ่งที่พวกคุณทำ และได้ยินว่าสสบางคนบางคนนะคะได้กล้วยแล้วกันเนาะได้กล้วยไปหลายกิโล ไปซื้อบ้านเงินสด และร้านสะดวกซื้อที่เป็นสาขาเป็นบรันช์เนาะซื้อประมาณ สี่ถึงห้า สาขา อันนี้ได้ยินมานะคะ ไม่มีหลักฐานนะ ได้ยินเขามาอีกทีหนึ่งก็เลยเอามาพูดต่อ ไม่รู้จริงไหม แต่ถ้าจริงก็น่าเสียดายค่ะ น่าเสียใจ น่าหดหู่ น่าผิดหวังทุกอย่าง เสียใจแทนเด็กๆ เพราะสุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ไม่มีใครพูดถึงมันอย่างจริงจัง และคุณยังกล้าที่จะมาออกสโลแกนแบบนี้อีก มันน่าอายนะคะ ถ้าไม่รู้จักอายประชาชนช่วยอายตัวเองด้วยค่ะ ว่าที่แคนดิเดตนายกพรรคส้ม